นาดนั้นยังไม่ขนาดนั้น
ไม่เขายืมตัวไง
ยืมตัวมาเข้ามาเรามารับ
พี่เอาอะไร
พี่มาเรามารับมาเคน
รองเท้าให้ผมดู
เรายืมตัว
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อร่อยสอง
บอยแล้วบอยไหวเปล่า
ขาดก็ได้ดิครับ
โหรองเท้าเขาเยอะจังวะ
อ่านกับข้าวอีกแล้วอ่ะต้องอ่านกับข้าว
เอามาเซลเหรอ
เอาพี่ใส่เบอร์เดียว
ใครสั่งเนี่ย
ได้ทุกเกมผม
ใส่มั่ว
ได้ได้ เอาละข้าวต่อ
พี่เอสมีคู่ไหน 300บ้างนะพี่เอส
เอาเลย
ไม่มี มีแต่2,000นะ
โอ้คู่นี้สวยว่ะ
ลด300%หน่อย
แต่มันเล็กอ่ะดู
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เบอร์11
เฮ้ยสีแดง
เล่นก่อน
ไอ้สุดท้ายสีอะไรพี่สีดำอ่ะกล่องดำอะไร
สวย
สามคู่1,500
โอ้ย
เฮ้ยคุ้ม
ผมให้3คู่ 3,000 เลยเอา
แชร์กัน
เล่นก่อนเล่นก่อน
เดี๋ยวเคยลองแล้ว
เฮ้ยกูเขียวเหรอ
ขายต่อแล้ว
ไอ้หมูไม่ได้เอาเหรอบอกจะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเลือกเฮ้ยเราติดที่คนเลือก
แต่ว่าเราไม่
เล่นต่อ
อ้าว
เดี๋ยวเขายืมตัวข้างนอกเอา
อ๋อเห็นตอนแรกบอกชนะออก
อยู่ต่อกัน
เออยืมตัว
เขาขอนะ
ผมก็มั่วซั่วเลย
ใหญ่ระวังหกลูกฝั่งข้าง
หมดไม่เป็นไร
เปล่าเรื่องผมว่าไอ้นี่
ตอนแรกคิดว่าแชมป์จะพัก
ไซส์11หมดเลยเหรอพี่
ใช่
ผมยืดใส่แต่ละคู่นี่ท่าทางหนักน่าดูนะ
หนัก
ไอ้รุ่นนี้ก็หนักผมเคยลอง ที่เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะแม่งลดราคา เหลือคู่1,000 กว่าบาท2,000จาก6,000 กว่า เด็กใจน้อยแม่งฝากซื้อเต็มเลย
ตั้งได้
ไม่ครับผมเคลียร์
ผมก็มีในที่บ้าน
มันบอกเวอร์ชันใหม่อะไรคอลเลคชันใหม่มันจะมามันก็เลยเคลียร์
ได้บอลมาสองเกมแล้วแม่นแล้วเกมนี้บอกเลย
เบา
เราฝึกป้องกันมา3 เกมแล้ว
แล้วมีคู่นี้เบากว่าเพื่อนนะพี่นะคู่นี้เบากว่าเพื่อน
เชือกอยู่
เสื้อมันหลุดง่ายฮะเวลามัด
เขาไหวแล้วเขาผมเป็นตรงกลางพอเวลาปุ๊บไม่เชือกมัน นอกจาก
ต้องมัดสองทบอ่ะ ไม่เชือกผมไม่หลุดง่ายอยู่แล้ว
เอาพี่กันเนี่ย
รู้ว่ามีคนมา
เอาพี่กัน เอาพี่เข้ามาเข้ามา
ตาแรกยังไม่ได้ยิงสักลูกยังไม่ได้ซ้อม
นี่แข่งเป็นไงบ้าง แข่งที่บริษัท
เนี่ย
เราเดือน
เข้าไปเชียร์คน
เหรอ
เพราะว่ามันแข่ง10 โมงเที่ยงก็จะกลับก็ต้อง3-4 โมง
อ๋อ
เมียว
แล้วพี่ตั้มไป
เป็นประธานเป็นคนเชื่อมสัมพันธ์ไง แล้วไป
เขาไปสอนบาสด้วยใช่ไหม
บาสที่คนที่รังสิต แล้วก็โดนส่งไปช่วยงานที่คนอยู่ประมาณเกือบ 7-8 เดือน
โอ้ พี่ตั้มย้ายไปช่วยงานที่นี่
แดด
มาแล้ว จบโปรเจกต์แล้ว
โอ้ป๋าอยู่ตรงนี้
ก็เลยไปเล่นบาสกับทีมนู้นทีมนู้นก็บอกโอ้อยากเจอทีมรังสิต จัดให้ แล้วขอขายบุคคลได้ด้วยโอ้โหจัดกรรมการได้ด้วย
แสดงว่าทางนู้นเขานิยมบาส
ไม่ก็มีอยู่แค่เนี่ย10 กว่าคนเลย แต่ที่คนมันไม่มีสนามกีฬาให้แล้วสนามกีฬาตอนนี้โดนเอาไปตั้งตึก
แดดตันตัน
ต้องไปเช่าสนามข้างนอกด้วยประเด็น
เอามาตีพี่มด
หนึ่งเปล่าสามแต้มบ้างสามแต้มบ้างดูไปดูไป
ผมรอนัดถัดไปเขา โรงงานคูโบต้านวนคร
ผมก็อยากจัดกระชับมิตรกันนะแต่ว่าสนาม
ตอนนี้กลัว
ได้คือตอนเย็นอย่างเดียว
แม่นเว้ย
กลัวเฮ้ยมาฝนจะตก
ใช่
กว่า
กลัวฝนตก
เช้าต้องสติ๊กเกอร์ว่ามีคนอ่านกี่คนมีคนตอบกี่คนไม่มาผม คราวแล้วมาคุณจำบอกอ้าวมี8 คนพอดีดี
ไหน8-2
ไปพี่อ๊อฟ
เอาต้องสามแต้มใส่เลยเลย
สเต็ป
ใส่เดียว
ยิงแรกเดียว ได้อยู่ได้อยู่ สวยเฮีย มาให้3 คะแนน
5
ยิงฝา
ไปเดินแล้วไปกินขนมกันดีกว่าค่ะ ไปไหม
แน่นอน
พอแล้วมันเยอะแล้วยกขึ้น พอแล้วมันเยอะแล้ว ไปเดี๋ยวพาซื้อขนม นะ ไปเปล่า เนี่ยตรงเนี้ยไงเซเว่นไง
หนูดูขนมอะไร
โอ้โหมันจะหมดแล้วเนี่ย
หนูมีขนมแล้ว
ทำไมไม่เหมือนพี่เธอเลยอ่ะพี่เธอชวนไปไหนเขาก็ไปอ่ะ ไปป่ะเอามาเดี๋ยววางให้เดี๋ยวป้าวางให้
อาเจกวิ่งแปดด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ห้องนอนใคร
ข้างนอน
อ้าวอ้าว
ข้างนอนวิ่งไป
หนูก็ไม่ต้องขยับสิลูก พี่ไปไหนอ่ะ
พี่
อย่าขยาวอาจะกินถือดีๆ
ไปโรงเรียน
ทำไมไม่เอาให้พ่อเอาหลอดมาให้ล่ะจะได้ไม่หก
เฮ้ยเกมแล้วลูกนี้ต้องเกมแล้วว้าวอ่ะ
ไปเดินกันไปเปล่า
ไม่
เดินออกกำลังกาย
ไม่ว่าแต่เบี้ยว
ดู
โอ
น้ำหนัก้แบบน้ำหนักถึงแต่เบี้ยว
ย สวัสดีค่ะยัง
นี่เจอตัวนี้
สวัสดีค่ะก่อน นักเรียนทำยังไง
import ตัวนี้ import จากสเปน
นักเรียนทำยังไง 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 วันนี้เอาจักรยานมาปั่นเปล่า
จักรยานไม่
อ้าว
ทำไมอ่ะ
โอ้พญาบอยท่าพระจันทร์เดินไปชนะเหรอ
มีป่าเยอะ
ไหนอ่ะ
นี่เยอะ
จริงเหรอ
เต็มตาอยู่
ปั่นเอ้าแล้วไป
อ้าวใคร
ใครเต็มตา
แล้วหนู